สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า คู่ระหว่าง เอฟซีเอสบี เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยครับหรือคืนวันพฤหัสบดีนั่นเองครับ สำหรับ สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผ่านมาครับยังไม่เคยเจอกันเลยครับนี่ก็เป็นการเจอกันใน หนแรกครับก็ดูกันว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นจะเป็นทางด้าน ทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีขาวจะบุกจากขวาไปซ้ายก่อนนะครับ บอลทางด้านกับซ้ายดาโร ให้มาที่ บูโดเฟอร์นัน หอยหลุนตอกส้นกลับมาครับ หุ่นแล้วตรงนี้ไม่ผ่านฮาเว่แม็กควาย แม็กควายฝากมาตรงกลางบายดี อูกาเต้ให้มาอามัดลองซัดไกลตรงนี้ก็ยังติด ผู้รักษาประตูนะครับ ดาโรให้มาตรงกลาง รัสุทอยดุน ขวามีเติมอยู่ครับฮอยลุนฮอยลุนไหลออกขวามา มาซาอุยจะฝากเข้าในตรงนี้ไม่ผ่าน แล้ว <laughs> ไปเสียบอลแล้วครับ เอฟ บี เอส ซี ราสมุสฮอยลุนดึงดึงแล้ว หักเข้ามาตรงกลางอูกาเต้เติมมาก็บอลลั่นออกหลังไปแล้วครับแต่ยังได้ไปลูกเตะมุมนะครับ บูโนเฟอร์นันเดสเปิดเข้าในมาจังหวะนี้ยังมาถึงอาจูมาครับ กับบันโก้ให้มาทางด้านกาบขวา โหแล้ว บอลทางด้านกาบขวาครับมีความเร็วครับจ่ายหักเข้าในมาแล้วโคปังโน่ตรงนี้ <laughs> ไม่ผ่านฮาวิแม็กควาย สุดฝากมาตรงกลาง เสร็จแม็กควายอีกแล้วครับ ลาดมุดฮอยลุนฮอยลุนดึงแล้ว <laughs> ต้อง ฝากมาตรงกลางครับอูกาเต้ เล่นกันทางด้าน อาตาริ อูกาเต้ให้มาตรงกลางแล้วไหลช่องนี้อามาดสวยมากแล้วแล้วยิงเรียดเรียดตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู บอลสัตว์ยาวขึ้นหน้ามา อูกาเต้ดักแล้ว ติดมาซาอุย ย้อนคืนกลับมา โยโรไหลออกขวามา มาซาอุย ให้ที่อามัดก็ฝากมาแล้ว <laughs> จะไปไม่ได้เหมือนกันลัดวุฒฮอยลุน คาปาโดครับ แข่งมาจังหวะนี้โอ้โหแล้วหนีมาได้ สุดสุดจะหักเข้าในเสร็จทางด้านอูกาเต้ แล้วสุดท้ายไม่ผ่านแม็กไกว ดาโร ดาโรให้มาตรงกลางเลยตรงนี้สวยมากครับ ลาวุฒฮอยลุนกระชากหนีมา ข้างในมีสองคนแล้วดึงย้อนกลับมา ดาโร จ่ายหักเข้าในมาบูโน่เฟอร์นันด์ บูโน่เจอช่องแล้วจะ <laughs> ให้มาตรงนี้ไม่ดีเลยครับ เดี๋ยวจะเป็นบอลสวนของทางด้าน เอฟซีเอสบี ครับ ไหลช่องนี้ลึกมาถึงอังเดโอนาน่า โยโร โยโร ไหลมาที่มาซาอุย อามัด เดียโร อามัดดึงดึงแล้ว <laughs> สุดท้ายไปเสียบอลแล้วครับ แต่ยังเอากลับมาครองได้รัสมุทฮอยลุน ให้มา ดาโร ดึงดึงแล้วหักเข้าในตรงนี้บูโน่จะฝากต่อแล้วซัดตามน้ำตรงนี้ <laughs> ก็ยัง เป็น super save แล้ววันนี้โอกาสเยอะมากครับทางด้านอามัดเดียโรครับ รอบนี้ได้ซัดด้วยซ้ายครับบอลตรงตัวผู้รักษาประตูครับยืนตำแหน่งได้ดีมากครับวันนี้ อามัดโอ้โหแล้วคล้องหนีมาได้สวยครับอามัด อามัดฝากเข้าในแล้วดาโรได้ซัดตรงนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับอู้เอาจนได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมานำแล้วครับนาทีที่สามสิบห้าเท่านั้นครับ อุได้สะใจก่อนนะครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บอลจากทางด้านกาบซ้ายครับเรียงจี้เข้ามาให้ดาโรบรรจงยิงตรงนี้ครับโอ้โห ได้รอเป้าแบบนี้ก็ไม่พลาดนะครับผู้รักษาประตูล้มผิดทางครับ
Manchester United a segno.
สุด จ่ายหักข้อมา เอจูมาสายมีเติมนะครับแล้วไปช้าตรงนี้ยังได้อยู่ที่สุด ดิซีฝากมาตรงกลางสวยแล้วได้ล่อเป้าตรงนี้ อังเอ็นอังเดลดาน่าครับ super save เลยครับจังหวะนี้ แมนยูยังไม่โดนตีเสมอเลยครับ บูโน่เฟอร์นันด์ บูโน่ดึงช้าแล้วครับ ให้มาตรงกลาง ดับบุญฮอยลุนแทงมาอามัดเดียโรแล้วโอ้โหกระชากหลุดมาตรงนี้แล้วได้เวลาปั่นตรงนี้หนึ่งขอไปครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหมีเวลาเยอะมากครับทางด้านอามัด เดียโรครับหลังจากก่อนหน้านี้มีโอกาสหลายต่อหลายหนทำไม่ได้ครับ โอ้โหรอบนี้ไม่พลาดเลยครับ บอลแทงมาของรัสมุทฮอยลุนครับแล้วอามัดหลุดเดี่ยวมาล่อเป้าแบบนี้ครับซัดไปที่เสาแรกครับ โอ้ลูกนี้ตะบันด้วยซ้ายครับเต็มข้อเลยครับ
Manchester United a segno con il numero sedici Amad Traoré.
บอลให้มาตรงกลาง ลิซันโดมาร์ติเนสครับเชื่อมมาที่ อามาเดียโรฝากมาตรงกลางบูโน่เฟอร์นันเดส ลาดมุดหอยลุนหอยลุนกระชากหนีแล้วแทงมาสวยเลยครับจังหวะนี้ดาโรดาโรฝ่าเข้าในแล้วซัดตามน้ำตรงนี้แล้วได้ซ้ำโอ้โห อิซีครับยังโชว์บล็อกไว้ได้ครับโอ้โหไม่เสียประตูที่สามครับ ได้ลุ้นจากลูกเตะมุมต่อครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บูโน่เฟอร์นันเดส หยอดเข้าในตรงนี้ ยังเคี่ยวมาได้บอลมาเข้าทางริซันโดมาร์ติเนส ลัดมุดหอยหลุนแทงมาแล้วหลุด <laughs> โดนจับกับดับกล้ำหน้าครับแล้วผู้ตัดสินน่าจะเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกมานำ เอฟซีเอสบี ไปก่อน สองประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับ ชุดสีแดงจะบุกจาก ซ้ายไปขวาบ้าง แล้วโยโรตัดบอลได้ครับออกซ้ายมาดาโรเล่นกันทางด้านบูโน่เฟอร์นันด์ บอลลึกมาถึง สุดนะครับ แทงต่อมาเอจูมา ขวามีเติมว่างๆแล้วโอ้บรรจงซัดเองตรงนี้โอนาน่าก็รับสบายครับ ลิซันโดมาร์ติเนส ฮอยลุนแทงออกขวามาอามัด ไหลมาต่อที่มาซาอุย มาซาอุยกระชากกระชากแล้วไปสู่เส้นหลังแล้วจะหักข้อเข้ามาตรงนี้ ยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ บอลมาถึง ปปักโน่ครับไหลออกขวามา โคบัน โคบันแทงมาตรงนี้แล้วมีช่องแล้วซัดตรงนี้เสาแรก <laughs> โอนาน่าก็ ยังปิดมุมได้ดีได้เป็นลูกเตะมุมครับของทางด้าน เอฟซีเอสบี บอลหยอดมาตรงกลาง ยังมงเคลียร์ออกมาได้ครับดาโร แต่ว่าฝากมาตรงกลางแล้วกระชากหนีมาได้สวยกระชากมาแล้วซัดเองไม่ผ่านแม็กไกว ดาโร แทงออกขวามายังได้อยู่ครับริซันโดมาติเนส ฝากมาตรงกลางอูกาเต้ เซิร์กซี่ ไหลออกขวามาเลยครับ มาซาอุย กระชากไปจนสุดเส้นหลังตรงนี้จะตวัด <coughs> แล้วบอลคุกคิกไปมามาเข้าทางอามัดอามัดฝากเข้าในเซิร์กซีได้ยิงตรงนี้โอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับยิงประตูอีกแล้วครับทางด้านเซิร์กซีครับ อูน่าจะฝังเลยครับลูกนี้ครับในนาทีที่หกสิบสองครับเพิ่งลงมาแท้ๆครับยิงประตูได้แล้วครับ นี่ครับ เคลียร์ไม่ดีครับมาเข้าทางอามัดแล้วเซิร์กซียิง แสกหน้าไปเลยครับตรงนี้ โอ้ประตูก็หมดสิทธิ์เซฟนะครับจอจอแบบนี้ครับ
Manchester United a segno.
ยังได้อยู่เซิร์กซี่ไหลออกซ้ายมา อามัดให้มาอูกาเต้เล่นชิงกันสวยอามัดอามัดจะไป <laughs> ดาว่าตัดได้ แล้วออปักโน่ครับ ขวามีเติมแล้วแทงออกมาทางด้านกาบขวาโล่งเลยโคมันโคมันกระชากเข้าในแล้วซัดเสาแรกตรงนี้แล้วสุดท้ายบอลไม่ออกแล้วยิงอีกทีนึงติดทางด้านแม็กไกว อุมันยิงครับผู้นี้ โหสุดท้ายก็ยังได้ลูกเตะมุมครับทางด้านเจ้าบ้าน บอลหยอดเข้าใน <laughs> คอบบี้เมนูจะพยายามโมงเคลียร์ยังได้อยู่ บอลมาที่เอสยูมา มีเวลาย้อนกลับมา แล้วจะหักเข้าในตรงนี้ยังไม่ผ่าน เสร็จทางด้านคอบบี้เมนู อามัด อามัด จะสวนครับตรงนี้ ไหลออกขวามามาซอุย คอบบี้เมนู แทงมาคริสเตียน อีริกเซน ยกออกซ้ายมาเลยครับตรงนี้ ดาโรพาหักเข้าในสวยแล้วฝากมาเซิร์กซีดึงจังหวะแล้วซัดตรงนี้สี่ประตูต่อศูนย์ครับอู้เราได้ลุ้นแฮตทริกด้วยครับในนาทีที่เจ็ดสิบสองครับทางด้านเซิร์กซีครับ โอ้โหนี่นะครับ โอ้ลงมาแป๊บเดียวครับเหมาคนเดียวสองประตูเลยครับ ชมดาโรด้วยครับพักอกมาหนีมาตรงนี้แล้วจ่ายแอสซิสต์มาได้สวยครับแล้วซัดเสาแรกครับ อุซัดเต็มข้อเลยครับตรงนี้ครับแล้วผู้รักษาประตูแต่ละลูกนี่หมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับ น่าจะปิดเกมนี้แล้วนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หนีห่างเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ แล้วโอ้โหแล้วจะไม่จบแค่นี้นะครับมาเป็นพายุเลยครับอามัด อามัด พาออกขวามา มาซาอุย เล่นกันได้เซิร์กซี่ ตอกส้นกลับมาแล้วอามัดยิงเสาแรกยังเป็น super save นะครับ โอ้โหแล้วมาดูลูกเตะมุมครับ บุกเป็นพายุเลยครับตรงนี้ทางด้านทีมเยือนครับ อามัด ปั่นเองแล้วโอ้โหบอลใส่ อู้แล้วห้าประตูต่อศูนย์เลยครับแล้วได้ลุ้นแฮตทริกอีกคนครับอามัด เดียโร่ครับ รุ่นพี่ต้องวิ่งมาดีใจด้วยนะครับจังหวะนี้ครับยิงดีจริงๆครับ เดี๋ยวต้องไปดูครับว่า บอลมันไปยังไงครับ บอลฝากมาอามัด มองแล้วซัดเองตรงนี้โอ้โหบอลแสกหน้าเข้าไปเลยครับ โอ้โหตรงนี้ครับไม่ฉลับด้วยครับ ก็ต้องเน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยครับหรือคืนวันพฤหัสบดีนั่นเองครับ แฟนๆของทั้งสองทีมก็สามารถเข้ารับชมแล้วก็เชียร์กันได้ครับ สำหรับสถานการณ์ตอนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อยู่อันดับสี่ของตารางคะแนนยูโรปาลีกครับมีอยู่ สิบห้า แต้มครับโอกาสเข้ารอบถัดไปค่อนข้างสูงนะครับ ในขณะที่ เอฟซีเอสบี ครับอยู่อันดับแปดครับก็ต้องการ ที่จะได้แต้มในเกมนี้เหมือนกันครับแต่ณเวลานี้ครับโดนนำไปห้าประตูแล้วโอกาสกลับมายากมากเลยครับ ก็มาลุ้นว่าจะสามารถตีไข่แตกได้หรือไม่ครับ นะครับโคมัน แทงมาช่องนี้หลุดมาแล้วลงซัดไกลโอนาน่าก็ ยืนตำแหน่งได้ดีครับ อามัน ยกออกขวามามาซาอุย ให้มาคอบบี้ไมนู ไมนู จะแหวกเองตรงนี้ไม่ผ่าน แล้วไหลมาตรงกลางเลยครับ กอเปโน เล่นกันได้โคมัน แทงต่อมาครับ คอแปกโนยกไปที่เสาไกลหลุดออกหลังไปได้เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูครับแมนยู โหแล้วบีบสูงเลยครับหวังที่จะเอาประตูตีไข่แตกแล้วครับทางด้าน เอฟซีเอสบี แล้ว เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำได้ครับบุกมาเอาชนะ เอฟซีเอสบี ไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับแล้วก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกัน สนับสนุนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย บี เอส พี ดี แปด รองรับทั้งเกม พี ซี เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ อาร์ จี บี จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ